สวัสดีครับ แฟนเพจ Facebook ยำปลาดุกฟูขุนวัง และน้ำพริกปลาดุกฟูผัดพริกขิงขุนวัง เราขอบคุณ คุณลูกค้าทุกๆออเดอร์ในวันนี้ ที่ได้ออเดอร์เข้ามา เราเตรียมส่งให้แล้วนะครับ ท่านใดสนใจสินค้าของเรา inbox เข้ามา หรือ add ไลน์เบอร์โทร 061 936 2824 เรายินดีนำส่งทั้งในและต่างประเทศครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านครับ